เจ้าชาย เราไม่มีทางเลือกแล้วเจ้าชาย
อะอะไรเหรอ
Are you a man?
Sir, yes sir.
Are you a man?
Sir, yes sir.
Then show me your courage and for humanity empire.
เย้ ครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ต่อกันเป็น EP ที่ 2 เลยเนาะสำหรับ The Liar Princess and the Blind Prince หรือว่าเจ้าหญิงโกหก แล้วก็เจ้าชายตาบอด ตอนนี้เราก็ต้องพาเจ้าชายไปหาบ้านแม่มด ไปหาแม่มด มาเริ่มผจญภัยกันดีกว่า ใช่ไหมเจ้าชาย ใช่ไหมเจ้าชาย ฮัลโหล เจ้าชาย ชาย เย้ โอเคไปกันดีกว่า เดี๋ยวเจ้าชายเราไม่ไหว
โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้นี่อีกแล้ว
EP ที่แล้วทำอะไรกับเจ้าชาย เอ๊ะทำอะไรกับฉันไว้ ไม่ได้นะเจ้าชาย เดี๋ยวฉันจะสอนให้ฟังว่าในป่าเนี่ยมีสัตว์ร้ายมากมาย เจ้าชายดูแล้วเรียนรู้นะเจ้าชาย ถ้าเราเจอไอ้ตัวที่มันหน้าตาอย่างนี้ เจ้าชายต้องทำแบบนี้นะ เข้าใจไหมเจ้าชาย เจ้าชายต้องฟังนะ เจ้าชายต้องแปลร่างเป็นหมาป่า แล้วก็กระโดดปึ๊บ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรกันเนี่ย
อ้าว เก็บอะไรมาวะ
เมื่อกี้เราเก็บ อ๋อ เป็น อ๋อ ต้องเก็บใบไม้ครบแล้วมันจะเปิด collection โอเค I get ละ ไปเถอะเจ้าชาย ไปหาใบไม้กัน เป็นเกมที่ภาพน่ารักน่ารักสองมิติ
เอ้ย หวัดดีไอ้ลูก ไอ้พวกลูกหมา
ไปแล้วเจ้าชาย โอ้ย นี่ไง checkpoint เรามาอีก stage หนึ่งแล้วไปกันเถอะเจ้าชาย <laughs> ผมชอบที่จูงมือกันแล้วก็เดินนะน่ารักตอกแตกตอกแตกตอกแตก
อ้าว
ฮัลโหล ฮัลโหล สามารถโยกคันโยกได้ตอนอยู่ในร่างเจ้าหญิง ไหนคันโยก อ๋อ นี่ นี่ ไม่สนุกเหรอเจ้าชาย โถ อะไรกันเนี่ย
โอ้ย ลูกหมาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยโอเคมันจะรอดรอดรอด critical hit
เกมก็ไม่น่ายากนะ
อุ๊ย อะไรอะ My Trap เหรอ กับดักระเบิดเหรอ
ไม่ใช่
ดูฉันไว้
อ๋อ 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 ไปแล้วไปแล้วเจ้าชายโดด แล้วก็ ชึบ จากนั้นเราก็ชึบ เจ้าชายมาแล้ว เกมนี้เป็นแนว Action Adventure Puzzle ไหน Action วะ อุ๊ย มันคือพื้นที่ดูเหมือนจะพังได้ทุกเมื่อ ถ้ามีคนมากกว่า 3 คนยืนอยู่มันก็จะพัง หมาป่ามีน้ำหนักเท่ากับคน 2 คน
โอเค เอื้ออ้าว อุ้ย เจ้าชาย เมื่อกี้เจ้าชายหน้าทิ่ม
เจ็บไหมเจ้าชาย จิบ อ้าว เอ๊ะแป๊บนึงนะ เราต้องใช้น้ำหนักที่มากกว่า นั่นแหละ ไปเลยเจ้าชาย อุ๊ย เจ้าชาย เจ้าชายมาเล่นไม้กระดกกัน เจ้าชาย
อ้าว อุ๊ย อ้าว ไหนบอก หมาป่าน้ำหนักเท่ากับคนสองคนเจ้าชายไปกินอะไรมาเจ้าชายไปกินอะไรมา ทำไมเจ้าชายหนักกว่าฉันเฮ้ยแล้วทำไมเจ้าหญิงอะ เอ๋ วิอันนี้สองอันฉันจะเหยียบตรงนี้เธอเหยียบตรงนั้น เก่งมากเจ้าชายทำดีเอ้า อ๋อมันจะขึ้นลงขึ้นลงเป็นจังหวะโอเคได้เลยเจ้าชายรอตรงนี้แป๊บนึงนะกดลิฟต์อยู่ งอ อุ๊ยอะไรอะ ฮะระเบิดเหรอกล่องสมบัติหรือระเบิดกันนะเจ้าชายมาเหยียบให้หน่อยฉันจะต้องเอาตัวเจ้าหญิงกระโดดขึ้นไป จู่โจม ลืมกระโดด <laughs> ยากยะ โอเค นี่คืออะไรอ่ะเป็นกล่องที่ดูเหมือนจะพังได้ต้องโจมตีกล่องนี้ด้วยร่างหมาป่า เฮ้ยได้กุญแจมามุมขวาบนกระโดดเจ้าชาย เฮ้ยอันนี้เล่นได้ปะเปิดก่อนเจ้าชายอยากเล่นไหมเฮ้ย โอ้มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ เจ้าชายกินอะไรมาเจ้าชายต้องรักษาหุ่นนะ ไปกันเถอะเจ้าชาย อุ๊ย
森を歩く姫と王子は
อุ๊ยตัวอะไรนะ
何やら楽しそうに話をしています。
พวกเขาทั้งสองต่างพูดคุยกันระหว่างการเดินทาง
姫は野山を駆けることが好きだとか、
เจ้าหญิงบอกว่าเธอสนุกกับการวิ่งเล่นไปทั่ว
王子は本を読むことが好きだとか、
ส่วนเจ้าชายก็เผยว่าเขาชอบอ่านหนังสือ มัวชอบเหมือนกันเลย
いろんな花のことが書いてある本も好きだよ。
แล้วนั่นตัวอะไร <laughs>
ทำไมภาพมันเป็นอย่างนี้วะ
あんまり外に出してもらえないから、
ฉันน่ะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับดอกไม้ เจ้าชายกล่าว
外の世界で
แต่ฉันไม่ค่อย
たくさんの花を見てみたいって思ってたんだ。
ได้ออกจากปราสาทบ่อยนัก ดังนั้นมันคงจะดีไม่น้อยเลยแหละ ที่ในที่สุดก็จะได้เห็นดอกไม้ในโลกภายนอกเสียที
そんなことを話していると、
แต่ว่าขณะที่พวกเขาคุยกันอยู่
มันก็มีตัวดันพุ่งมาใช่ไหม
ガサガサ
อุ้ย
という音とともに、
เมื่อกี้เสียง
突然、
ก็มีเสียงก๊อบแก๊บดังขึ้น
茂みから小さな化け物が現れ、
ใช่ปะ
rusting นี่เสียงก๊อบแก๊บ cracking อะ
王子へと飛びかかります。
สัตว์ประหลาดตัวเล็กๆปรากฏออกมาจากพุ่มไม้ แล้วก็กระโจนเข้าหาเจ้าชาย
もうほんの少しで、
อุ้ย เป็นไง
王子の頭は化け物にガブリとかじられてしまう
พี่มี stand
หัวของเจ้าชายนั้น
ところでしたが、
แทบจะไม่พ้นจากการโดนกัดโดยสัตว์ประหลาด
素早く姿を戻した狼が
เจ้าหญิงรีบแปลงร่างเป็นหมาป่าอย่างรวดเร็วและปัดสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกไป
化け物を払いのけました。でも、王子にとっては
โอ้ไม่นะ
暗闇の中での突然の出来事です。
ทุกๆอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แต่สำหรับเจ้าชายนั้นเขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
怖くなってその場にしゃがみ込んでしまいました。
เขานั่งลงไปตรงจุดนั้น
少し前にこの森で
สั่นเทาไปด้วยความกลัว
怖い目に遭ったばかりなので、
เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าชายเพิ่งพบเจอกับประสบการณ์ที่น่ากลัวในป่ามา
無理もありません。
อุ้ยเจ้าชาย
なんとかしないと、
PTSD อยู่
狼は慌てます。
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
でも、怖がる人間に何をしてあげればいいのか。
หมาป่าผู้ตื่นตระหนกกล่าว แต่เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรกับเจ้าชายผู้หวาดกลัว
狼には全然思いつきません。すがる思い。
て周りを見渡します。
เธอมองไปรอบๆอย่างสิ้นหวัง
そこで
จนในที่สุดสายตาของเธอก็ไปสะดุดกับ
狼の目に入ってきたのは
เข้ากับทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม
綺麗な花畑。
เธอมองดูและนึกถึงสิ่งที่เจ้าชายพูด
その花畑を見て、
จริงสิ
さっきの王子の話を思い出し、
ฉันสามารถเอาดอกไม้ให้เขาได้นี่นา อุ๊ย มอบดอกไม้ <gasps> ดอกไม้ เจ้าชาย เจ้าชาย จุงมือเจ้าชายไม่ได้ รับไปเลยนะเจ้าชาย เดี๋ยวดอกไม้มาให้ เปลี่ยนเป็นร่าง ชิป จากนั้นก็ เจ้าชาย อุ๊ย เข้าไปใกล้ๆเจ้าชาย แล้วก็ให้ดอกไม้เขา เดเด เดเด Here's for you my darling ดิงดิงดิง ดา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  ดาดา หุยให้แบบหมอลำเท่เอา นี่ไงเจ้าชาย อุ้ยน่ารัก
王子、これあげる。
เจ้าชาย
姫は王子に一輪の花を手渡しました。
อันเนี้ยให้เธอนะ เจ้าหญิง ยื่นดอกไม้ให้กับเจ้าชาย
これは
รูปภาพมันน่ารักมากเลยอ่ะ
花？いい匂い。
ดอกไม้เหรอ
そう、
กลิ่นหอมจังเลย
王子さっき
ใช่แล้วล่ะ
花の本が好きって言ってたから。
เธอบอกว่าเธอชอบหนังสือที่เกี่ยวกับดอกไม้นี่
姫の言葉に
เจ้าชายยิ้มอย่างมีความสุขให้กับคำพูดของแฟนน้อง
王子は嬉しそうに微笑みました。
เอ้ย ให้กับคำพูดของเจ้าหญิง แฟนเฟิร์นอะไร ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน
ありがとう。
แต่ว่าไม่แน่นะ
どんな花だろう。目が見えないのは残念だな。
ขอบคุณนะเจ้าหญิง สงสัยจังว่านี่เป็นดอกไม้อะไร
でも、これで目が治る楽しみが
ถึงจะมองไม่เห็นแต่ฉันก็ตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นมันในตอนที่ตาของฉันหายแล้ว
一つ増えたよ。王子の様子を見て、
เจ้าหญิงรู้สึกโล่งใจที่เห็นเขามีความสุขมากขึ้น
姫は一安心です。
งุย น่ารัก
何かお礼がしたいな。
แล้วดูน้อง น้องแก้มแดงด้วย
そうだ。
ฉันอยากจะขอบคุณ
姫はあまり本は読まないんだよね。
ฉันรู้แล้วล่ะ เธอได้อ่านหนังสือเยอะไหม
よかったら、僕が本で読んだお話を教えてあげようか。
เธอ มันถามอย่างนี้เลยวะ อยากจะฟังเรื่องที่ฉันเคยอ่านไหมล่ะ เรื่องอะไรอะ
こんなに喜んでもらえるなんて。
เรื่องอะไร เจ้าหญิงไม่คิดว่าเจ้าชายจะมีความสุขขนาดนี้
王子ととても仲良くなれた気がして、
เธอรู้สึกว่าเธอเริ่มที่จะสนิทกับเขามากขึ้นแล้ว
姫は嬉しくなりました。
ฉันคิดว่าฉันจะเก็บดอกไม้ให้เขาอีกในตอนที่ฉันเจอทุ่งดอกไม้ทุ่งอื่น
花畑を見かけたら、また花を摘んできてあげよう。
เจ้าหญิงคิดไปยิ้มไป
そう姫は思うのでした。
อุ๊ย น่ารัก น่ารักจังเลย อุ้ย ไปอีก chapter หนึ่งละ เจ้าชาย เมื่อกี้ฉันให้ดอกไม้เจ้าชายแล้ว เจ้าชายต้องเอาสินสอดมาให้ฉัน อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แปลงร่างไม่ได้ใช่ปะ อุ๊ย <laughs> ดูหน้าน้องนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> เจ้าชายมาหลบนี่ก่อน
เฮ้ย สวัสดีไอ้ตุ่นปากไป สรุปมันคือตัวอะไรกันแน่เนี่ยตัวเนี้ย
ไม่ทราบได้ไม่ทราบได้เจ้าชาย ไปแล้ว เจ้าชายอยากขึ้นชั้นอะไรเดี๋ยวกดให้อึ๊บอ่ะ เจ้าชายรอแป๊บนึงนะ
พอได้ลิฟต์มันโง่
ไปแล้วเจ้าชาย แล้วก็ กระโดดชึบรอลิฟต์แป๊บนึงโดดชึบ ไปกัน
อุ๊ย อะไรอะอะไรอะ
ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ทรุดตัวลง มันก็จะไม่เป็นไรถ้าขึ้นไปบนหลังเต่า
เอาจริงเหรอขึ้นไปเลยเจ้าชาย
เจ้าชาย เจ้าชายเตรียมโดดนะ3
ไปเลย
ต้องใช้สัญญาณมือบอก
เฮ้ยไม่ใช่สัญญาณมือสัญญาณมือคนหูหนวก
เจ้าชายรอแป๊บนึง เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปข้างบน จากตรงนี้ แล้วก็ กดคันโยกจึ๊บ
เจ้าชายรอกูด้วย
แล้วก็เมื่อกี้เหมือนตรงนี้จะมี ดอกไม้แล้วก็ข้างล่าง2อันชึบโอเค เจ้าชายเธออยู่ไหนอะลงมาเร็วเจ้าชายไปด้วยกันไปได้ไกลจับมือแล้วเจ้าชาย อุ้ยจับมือ ไปแล้ว
อุ๊ย
ชายโดดนะเจ้าชาย
ฮึบปัก ฮึบปัก
ฮึบยะ ไม่เป็นไรเจ้าชาย
Are you
ready for the entertainment? Yeah yeah
อุ๊ย เจ้าชายหน้าทิ่มเจ้าชายคงบอกพากูไปไหนเนี่ย
กระโดดยา
เมื่อกี้อะไรอ่ะ โดนเจ้าชายทับเหรอ แล้วตายห่าเลย อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าชายทับฉันตายเลยเจ้าชายระวังลูกเจ้าชาย โดดเจ้าอุ๊ยป่าแห่งนี้แม่งอันตราย จะตายอีกไหมเนี่ยเมื่อกี้โดนเจ้าชายทับตาย เมื่อกี้เจ้าชายมันลอย โอ้ เจ้าชายรออยู่นี่แป๊บหนึ่งนะจะเป็นล้างเผ่าพันธุ์มัน โอ้เมื่อกี้ถ้าผมเดินไวกว่านี้หน่อยนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
ไปกันเถอะเจ้าชายทุกคนกำลังรอเจ้าชายอยู่
ใครรอวะอ๋อแม่มดคนเดียว
ชึบ
เรียบร้อย งอเป็นเกมที่ง่ายแล้วก็ อุ๊ยอะไรอะ คือตอนนี้มันมีปัญหาผมกดตรง controller ผมกดลูกศรซ้ายขวาไม่ได้เพราะเขาบอกว่า มันเป็นสะพานที่ยืนได้คนเดียวซึ่งเราต้องสั่งเจ้าชายให้เดินซึ่งทำไมผมกดไม่ติดก็ไม่รู้ดูเหมือนว่าเกมจะพังแล้ว <laughs> กดไม่ติด อย่าบอกนะต้องใช้เมาส์อ่ะ
แล้วก็
control
เพราะว่านี่ผมแชร์หน้าจอจากเครื่อง Nintendo เนาะแป๊บนึงนะ
เรามาลองดูกันว่ามันจะได้ไหม3 2 1 เอ้าเอาต้องจับมือเจ้าชายก่อน ฮัลโหล
อุ้ยนี่ไงใช้ได้แล้ว
แล้วก็
เจ้าชายไปทางนู้นไปทางนู้นเดินไป5 ก้าว
อุ้ยเดินเอง ขวามือไว้นั่นแหละระวังระเบิดแล้วถ้าเดี๋ยวนะ ฉันเห็นใครบางคน
เจ้าชายมือขึ้นไป
ไอ้เป็นนึงก่อนขึ้นไปขอจัดการมันก่อน
อะไรเจ้าชายเจ้าชายฟังนะเจ้าชายต้องเดินตรงนี้ โอเคไหม เดิน แล้วก็หยุด
ยอดโอ้โหชน
ไอ้เจ้าชาย แค่นั้นแหละ
แล้วเราตะโกนเรียกไม่ได้เหรอหรือเจ้าชายหูหนวกด้วย
แต่นี้ดีกว่าเจ้าชาย ชึบ แล้วก็กระโดดตรงนี้
โอเค เจ้าชาย เจ้าชายแล้วแบกแล้วอุ้มเจ้าชายไปเลยได้ไหมเสียวเจ้าชายตาย
เจ้าชายตายได้เปล่าวะ
น่าจะตายได้แหละ
ไปตรงนี้ชึบกระโดดปั๊บแล้วก็กระโดดชึบ ข้างหน้ามีพื้นตัดระดับนะเจ้าชาย
เฮ้ยแล้วถ้าผมทำอย่างเงี้ย
เจ้าชายเดินตรงได้เลยพื้นเรียบ ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
อุ๊ยเจ้าชายมึงฟังกูนะเจ้าชายมึงเดินไป
มึงเดินไป
มันมีตัวอะไร
อ้าวไม่ตีไม่ทันไอ้ ขอโทษ
ใช่ ชายมึงระวังโอ้ยจิ๊บทำอะไรมึงทำอะไร มันคงไม่มีแบบสัตว์ประหลาดที่โหดกว่านี้ใช่ไหม ข้างบนมันมีข้างบนกับข้างล่างอ๋อ I think I get ละ
โอเคเจ้าชายเจ้าชายมึงฟังกูนะเดินไปตรงนั้นโอเคไหมแล้วจากนั้นฉันก็
จะมาเหยียบตรงนี้ <laughs> collaboration
เจ้าชาย
ตรงนั้นอุ๊ยผมจะขึ้นไปเอานี่ปะตรงนี้เหยียบได้ปะชึบเอ๊ะไม่เนียนนะ ฉันเห็น เราเก็บได้กี่อันแล้วอะเรากดดูได้ไหม อุ้ย มีของหมาป่าเจ้าหญิงไอ้ดูของเจ้าหญิงดิ pattern ลวดลายของมงกุฎแล้วก็ริบบิ้นที่ประดับมัน based on จากดวงตาของหมาป่าส่วนผมก็เป็นส่วนผมที่พลิกเนี่ยเป็นมีสองด้านแล้วก็แต่ละด้านก็จะสะท้อนภาพลักษณ์ของหมาป่าแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่หูนะมันก็คือผม อย่าทำให้น้องเป็นตัวละครโม MOE โมคืออะไรไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วก็ตอนเจ้าหญิงตื่นเต้นหรือว่ามีความสุขเนี่ยผมน้องก็จะกางออก จะสยายออกไปด้านนอกส่วนปากก็จะมีฟันทรงหยักแหลมตอนน้องอ้าปากฟันยาวเท่ากันหมด อุ้ย เวลาน้องเขินน้องจะหูตั้ง <laughs> อุ้ยพอแล้วเล่นต่อ อุ้ยตัวน้องน้องหูตั้งอยู่ป่ะเดี๋ยวจับมือเจ้าชายแล้วหูตั้งปะ อ้าวไม่หูไม่เห็นตั้งเลยมันไม่ใช่หูลืมไปมันคือผมอันนี้โล่งเหรอ เชฟ
แปะโอ้ยเจ็บ <laughs> ลงมาแล้วเลฟผมน่าจะตัดเยอะอยู่เพราะว่าตัดให้มันกระชับอะไม่งั้นเกมอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะมันเป็นเกม puzzle ใช่ไหมเจ้าชายรับหนึ่งได้เจ้าชายเดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนั้นก่อนว่ามีอะไรชิบ โอ้มีตุ่นปากเป็ดมันไม่ใช่ตุ่นมันคือตัวอะไรอะ วิดอกไม้ ดอกไม้ให้เจ้าชาย นี่ไงดอกไวโอเลตป่ะเนี่ย ผมไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้เลย อุ๊ย เจ้าหญิงเฟี้ยวอ้าวเกือบร่วงขึ้นมาเร็วจะเอาดอกไม้ไปให้เจ้าชายมาแล้วมาแล้ว เจ้าชาย นี่ ให้เธอนะ โอ้ขอบคุณมากเลยเจ้าหญิง มันหอมมากเลยอ่ะแต่กินไม่ได้นะ โอ้ น่ารักไปกันต่อดีกว่า อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเราต้องลงไปเหยียบ อ่ะ มึงเล่นอย่างเงี้ยกูเลยเหรออ่ะเดี๋ยวนะแล้วจากนั้นก็เอ้ยไม่ใช่ต้องให้เจ้าหญิงเหยียบแล้วจากนั้นก็ ไปแล้วเจ้าชาย สู่ความงามเจ้าชาย เจ้าชายเจ้าชายแล้วตัวฉันจะขึ้นยังไงอะ ไม่ได้การละ ผมไม่อยากทำอย่างนี้เลย แต่ว่า เราไม่มีทางเลือกเจ้าชายเราไม่มีทางเลือกแล้วเจ้าชาย อะไรเหรอ
Are you a man?
Sir yes sir.
Are you a man?
Sir yes sir.
Then show me your courage and for humanity empire.
เจ้าชาย เราก็อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วเนาะแล้วความสัมพันธ์ของพวกเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกกันว่าเราสนิทกันมากเลยเจ้าชายว่าอย่างนั้นไหมใช่แล้วใช่แล้วเจ้าหญิงเจ้าชายเชื่อใจฉันใช่ไหมใช่แล้วเจ้าชายมองหน้าฉันนะ
เฮ้ย โอ้ทำเลยนะเจ้าหญิงทำเลยนะ กูจะเหวี่ยงไอ้
ขอโทษนะเจ้าชาย เอ้า ตามจุ๊บ เอ๊ะ เจ้าชายขอโทษขอโทษ
แต่เราไม่มีทางเลือกแล้วเจ้าชายทุกอย่างมันเหนือการควบคุมแล้วใช่ไหมเจ้าชายกูเล่นอะไรของกูเนี่ย
ชึบ เอ้ยมาแล้ว
どれほど歩いたでしょうか。気がつくと、
พวกเขาทั้งสองเดินไปเรื่อยราวกับว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด
辺りはすっかり暗くなっていました。
แล้วก็ไม่ได้สังเกตว่าตอนนี้มันมืดแค่ไหนแล้ว
姫は慣れない人間の姿で、
พวกเขาทั้งสองต่างหมดแรงจาก
王子は見えない目で
ภัยอันตรายของป่าโอ้โหหมดแรงอยู่แล้วกูเล่นตกตายเลยนะ
危険な森を歩き続けたので、二人のお腹がぐーっとなり始めた頃、
ในขณะที่ท้องของพวกเขาเริ่มร้อง
ちょうどよく休めそうな場所が見つかりました。
พวกเขาก็เจอกับที่ที่พวกเขาสามารถพักได้ โอเค
王子、今日はここで休みましょう。
พวกเราหยุดพักที่นี่สักพักก็แล้วกันเจ้าหญิงเอ่ย
姫は王子にそう告げると、
ก่อนจะเริ่มเตรียมอาหารเย็น
夕食。
อุ๊ยแม่บ้านแม่ครัวมาแล้ว ตาจาง
姫はとっておきの肉を取り出しました。
ทาดา เจ้าหญิงหยิบเนื้อชิ้นหนึ่งออก
さあ王子、
ฮะหยิบเนื้อชิ้นหนึ่งออก
มา
どうぞ召し上がれ。
ซึ่งเป็นอาหารโปรดของเธอ เอาสิ ลองชิมดู
เดี๋ยวนะเนื้อเหรอผมนึกว่าผลไม้
肉は姫の大好物です。きっと
โอ้โห
王子 も喜んでくれるはず。と、
bloody meat
จากนั้นเจ้าหญิงก็ได้ยื่นเนื้อที่โชกด้วยเลือดไปให้กับเจ้าชาย
ニコニコしながら、ぬるりと血が滴る肉を
เชื่อว่าเจ้าชายจะต้องชอบเหมือนกันแน่ๆเจ้าหญิงคิดอย่างอมยิ้ม
王子に手渡しました。ありがとう。差 し出された肉を口にした王子は、
Moment before disaster ไอ้กระโปรงเจ้าหญิงเป็นอะไรอะ กระโปรงมันบัก
うーんと
น่ะเอาอีกแกกระโปรงโมเดลหาย
首をかしげます。
ขอบคุณนะ เจ้าชายหยิบเนื้อชิ้นนั้นเข้าปาก แต่แล้วเขาก็เอนศีรษะด้วยความสับสน อร่อยใช่ไหม
なんだか不思議な味だね。
รสชาติแปลกจัง
取れたての新鮮なうさぎのお肉よ。
มันคือเนื้อกระต่ายสดยังไงล่ะ
どう？美味しいでしょ？
อร่อยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
姫は自信満々に胸を張ります。
เจ้าหญิง กล่าวอย่างภาคภูมิใจ แต่ทว่า อะไร
もしかして、生のままのお肉。王子は思わず
เดี๋ยวนะ
เนื้อดิบเหรอ
口にしたものを引きずってしまいました。
เจ้าชายไอและถมน้ำลายออกมาทันที
喜んでもらおうとばかり思っていた姫は、
เจ้าหญิงผู้ที่คิดว่าเขาจะชอบมัน
きょとんとして
ก็มองเขาด้วยสีหน้าที่
王子を見つめています。
วิญญาณกูออกจากร่างแล้ว ทำไมมันโบ๊ะบ้า
ごめんね。
เจ้าหญิงเธอเอาอะไรให้เจ้าชายเนี่ยเจ้าชายจะตายไหม
僕の国ではお肉を生で食べることがなくて。
ขอโทษทีนะ แต่ว่า
むせながら謝る王子を見て、
พวกเราไม่กินเนื้อดิบที่ปราสาทกันน่ะ
姫は罰の 悪そ うな顔をしました。
We don't do that here ที่นี่เราไม่ทำกันอย่างนั้น
เจ้าหญิงรู้สึกผิดต่อเจ้าชาย
そうなんだ。
วางยาเจ้าชาย
お肉はどうやって食べてるの？
เอ๊ะ โอ้จริงเหรอ
僕の国では
งั้น
お肉は火で焼いて食べるのよ。
ปกติเธอกินเนื้อยังไงเหรอ
ตีหน้าเซอร์ไปก่อนพอดีเราไม่รู้
生で食べるとお腹を壊しちゃうから。
ก็ อันดับแรกพวกเราก็จะปรุงมันด้วยไฟน่ะ พวกเราจะป่วยตายน่ะ
ถ้ากินเนื้อดิบ เราเป็นโรคหูดับเดี๋ยวเจ้าชายหูหนวกตาบอดอีกทีนี้ไม่เหลืออะไรเลย
火を使うの。火
อุ้ย
という言葉に、
อ้าวเอาแล้วเมาคลี
姫はびくりと体をこわばらせました。
เจ้าหญิงแข็งทื่อไปทั้งตัวหลังจากได้ยินคำว่าไฟ
โอ้โหเชียร์คานปะเนี่ย
化け物たちは火が大の苦手です。
โอ้ เธอใช้อันนั้นสินะ
それを使うだなんて。
เจ้าหญิงนั้นกลัวไฟ
想像しただけで
และเธอก็เริ่มเครียดจากการคิดเรื่องพวกนี้
姫は怖くなりました。
แปลว่าน้องก็มี PTSD เหมือนกันน้องไม่ชอบไฟ
そっか。
สัตว์ป่าก็อย่างนี้แหละ
ここには火がないから、代わりに果物を取ってくるね。
เข้าใจแล้ว งั้น ฉันจะไปหาผลไม้แทนแล้วกันนะ
火を使うことができない姫は、
และด้วยเหตุนี้เจ้าหญิงจึงสามารถหลีกเลี่ยงการพูดถึงไฟกับเจ้าชายได้
そう言ってその場をごまかしました。
โอ้ โอ้ยเจ้าหญิงน้องไม่รู้
อู้ เปลี่ยนโซนแล้ว เจ้าชาย เอ๊ะเจ้าชาย
ขอโทษที่ให้กินอะไรแปลกๆไปนะ ถ้าผมไม่บอกว่าเป็นเนื้อกระต่ายนี่เจ้าชายคงจะกลืนแล้วก็ คงจะดิ้นตายอยู่บนพื้น
โอเคครับ ตอนนี้ก็จบกันไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะ ไว้มาต่อกัน EP หน้าเนาะ รู้สึกว่าเกมนี้มันค่อนข้างสนุกอยู่นะ แล้วผมว่า เนื้อเรื่องมันน่ารักดี ผมชอบเนื้อเรื่องนิทานอย่างเงี้ย <laughs> แบบเป็นเหมือนนิทานสมัยก่อนเนาะตอนเด็กอะ่ะ มันทำให้ผม nostalgia เอาล่ะเจ้าชายโบกมือลาแล้วโบกมือแล้วเจ้าชายปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ moment ของทั้งสองก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยแต่ตอนนี้เราก็มาอยู่ในป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ดที่มีหน้าตาเหมือนแม่มดบ๊ายบายนะ พวกเราทั้งสองคนจะรออยู่ที่นี่ ยา